อ้าวครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะทุกคนวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับทุกทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือว่ามืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะพาไปดูนะครับวิธีการหาเพชรนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเจ้าเพชรเนี่ยนะที่เรามีตรงนี้นะครับมันหายังไงได้บ้างนะครับคือสำหรับสายฟรีนะไม่ใช่สายเติมนะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ไงและสงสัยอยู่นะครับว่ามันหายังไงได้บ้างวะเออกล่องสมบัติเนี่ยนะผมบอกเลยครับว่ามันล่อตาล่อใจมากๆนะครับเออเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการหาเจ้าเพชรสีฟ้านี่นะครับ พร้อมแล้วนะครับกระโดดขึ้นหลังผมมาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคเรามาดูวิธีแรกกันดีกว่านะวิธีแรกนะครับไม่ยากเลยนะนี่ให้เรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ครับแล้วเลือกตรงนี้ครับภารกิจนะครับนี้อ่านี่มันจะได้เพชรตรงนี้มานะครับนี่คือวิธีแรกนะครับ อ่าเราก็ดูนะครับว่าภารกิจเนี่ยมันบอกว่าให้เราทำอะไรได้บ้างนะครับเราก็ลองกดเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ครับหรือถ้าเกิดแบบไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันได้ยังไงมันต้องหายังไงนะครับดูเงื่อนไขของมันนะครับว่าเออ มันต้องทำยังไงโอเคอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับเรามาดูวิธีที่สองกันดีกว่านะมันคือร้านค้านะครับร้านค้าตัวนี้นะครับมันจะมีแพ็คตัวนี้ครับเล่นเพลินนะครับสามารถรับเพชรฟรีนะครับวันละครั้งนะครับนี่เราจะได้สามสิบเพชรแล้วก็สิบเยลลี่นะครับ วันละครั้งนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะต้องเป็นพวกสายเติมแล้วครับโอเคประมาณนี้อ่ะวิธีที่สองไม่ยาก แล้ววิธีที่สามครับกิจกรรมแล้วก็รางวัลนะเดี๋ยวเราไปดูนี่นี่ครับกิจกรรมรางวัลอารีนาครับอันนี้คือมันต้องสู้ไปเรื่อยๆนะ แล้วมันก็จะได้เพชรตัวนี้มานะครับห้าร้อยอันเนี่ย แล้วก็อันต่อไปครับก็จะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อรายเดือนนี่ผมก็รับเลยห้าร้อยอ่าก็คือวันละเนี่ย พอถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะได้คุกกี้น้ำตาลหิมะนะครับนี่ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว epic ตัวหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดครับคุกกี้หิมะ ก็เป็นตัวที่โอเคอีกอ่า epic นะครับเป็นตัวที่โอเคอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะต่อไปนะครับนี่ mission เยลลี่เนื้อประจำวันนะฮะก็คือ นี่เลยมอบรางวัลเพิ่มเติมจำนวนเยลลี่นะในแต่ละวันนะครับนี่ก็จะได้ อ่าสามสิบเพชรอืม ต่อไปนะครับนี่ Cookie Time Cookie Time ประจำวันนะครับก็คือ login รายวันนะเพื่อนๆมันจะเป็นเวลานะครับก็จะมีตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงเที่ยงเที่ยงถึงหกโมงเย็นนะครับแต่อันนี้มันคือแค่เข้ามาก็รับเพชรไปเลยครับฟรีๆสามสิบเพชรนะนี่ก็จะเป็น Challenge Cookie Custard นะฮะรุ่นที่สามก็คือเหมือนแบบมันต้องไปหานะครับ มาครับแล้วก็เนี่ยข้างล่างเนี่ยครับ clear mission นะ ตามนี้เลยก็จะได้เพชรตามนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมสนุกไปกับเพื่อนนะครับ อันเนี้ยไม่ยากครับ แค่ชวนเพื่อนนะครับ ก็คือแบบไปแอดเพื่อนอะไรเงี้ย รับเพื่อนนะ ให้ครบสิบคนครับ ก็จะได้ห้าร้อยเพชรแล้วนะฮะ อ่า อันนี้ครับ ก็จะเป็นแจกของรางวัลนะ เปิดตัวครับ ตลอด สิบสี่ วันครับ ก็ดูนะครับว่าหนึ่งวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเขาแจกอะไรบ้างนะครับ ดูเอานะ นี่ วันที่ สิบสาม เนี่ยได้เยอะหน่อยครับ สองพัน เพชร ปึ๊บ อันนี้จะเป็น Burning Time Balloon นะครับ ก็คือเราเนี่ยครับ ไปส่งบอลลูนนะครับ บอลลูนพี่หมีนะ จนครบหกครั้งนะครับ อันนี้นะ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ถึงจะมาส่งตรงนี้ได้นะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สำรวจโลกเนี่ย อันนี้จะได้เยอะครับ คือ เคลียร์ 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 quest นะครับ มันก็จะได้เพชรพวกเนี้ย ก็ลองมาดูได้ครับว่าเราต้องเคลียร์ตรงไหนบ้างนะ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะยิ่งเพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่เท่ากันอ่ะ อืม ลองดูนะเพื่อนๆ แต่ได้ เนี่ย ถ้าเราเคลียร์สามทับสิบห้าใช่ไหม เราก็จะได้สามร้อยเพชร อันนี้ยี่สิบก็สามร้อยเพชรครับ เก็บไปเรื่อยๆได้ มีหลายด้านอยู่ครับ เยอะ อืม บอกเลย อันนี้ก็จะเป็นปราสาทคุกกี้นะครับ อันทรงเกียรตินะครับ ก็จะได้รับเพชรด้วยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ปราสาทตรงนี้ครับ นี่ อ่ะ ของผมยังเลเวลสองอยู่เลย ถ้าเป็นเลเวลสามผมก็จะได้เพชรตัวเมื่อกี้มานะครับ แล้วต่อไปครับ ก็จะเป็นต้นแห่งความหวังนะ ต้นแห่งความหวังเนี่ย เราจะได้จากตรงนี้ครับ เปิดเจ้ากล่องตัวนี้นะ กล่องรายวันตัวนี้ครับ อ่า ก็จะได้เพชรมาเหมือนกัน แล้วต่อไปครับ ก็คือเซิร์ฟนี่เอง นี่ เวลาเซิร์ฟเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะชดเชยด้วยการแจกพวกนี้มานะครับ แจกเพชรนะ อันนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบหก เขาปิดเซิร์ฟ ยี่สิบห้า ปิดเซิร์ฟนะ เขาก็แจกชดเชยมาให้ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดไปในคลิปที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น อ่า โค้ดนะครับ จะใช้โค้ด Welcome to Kingdom นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ ส่วน อ่า โค้ดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ We Love มั้ง We Love อ่า We Love Kingdom มั้ง ตัวนี้นะครับ จะใช้ สองโค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใน description แล้วกันนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลองไปกรอกกันดูก็ได้นะ เผื่อยังได้อยู่ก็ยังได้อีกตั้ง สามพันห้าร้อย เพชรนะครับ อ่ะล่ะครับ วิธีต่อไปนะเพื่อนๆ นั่นก็คือวิธีการที่เรานะครับ จะได้เพชรมาแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันจะต้องรอเวลานิดนึง นั่นก็คือตรงนี้เลยครับ นี่ นมพรุตรงนี้นะครับ นี่เราจะได้น้อยนะ แต่ว่ามันก็ยังได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เราจะได้เพชรมานั่นเอง อ่า เราก็แค่กดรับไปเลยครับ นี่ได้มาแล้ว วิธีต่อไปนะเพื่อนๆนั่นก็คือการที่เรานะครับไปผจญภัยนั่นเองนี่ ปึ๊บ ในแต่ละด่านนะครับเราเนี่ยจะได้รับเพชรจำนวนหนึ่งร้อยนะครับถ้าเรานะครับ สามารถเคลียร์ได้สามดาวเนี่ยเราจะได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับซึ่งสามดาวเนี่ยมันจะได้ห้าสิบเพชรนะแล้วก็รวมกับอันนี้นะครับสามสิบเพชรแล้วก็หนึ่งดาวเดี๋ยวจะได้ยี่สิบเพชรนะครับซึ่งถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ไปเราจะได้ห้าสิบเดี๋ยวเราไปดูด่านที่ผมยังไม่ได้เคลียร์มากนะ นี่ครับมันจะได้ตามนี้เลยนี่ก็คือครั้งแรกนะครับก็คือยี่สิบแล้วก็ครั้งอ่าสองดาวนะครับจะได้สามสิบแล้วก็สามดาวเราจะได้ห้าสิบเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าเราเนี่ยจะเคลียร์ได้สามดาวหรือเปล่าแล้วมันได้จริงหรือเปล่านะครับโอเคไป นี่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้เพชรจริงๆหรือเปล่านะ นี่นี่คือรางวัลของผู้ชนะนะครับนี่ก็จะได้พวกนี้มานี่ครั้งแรกครับเราจะได้ยี่สิบ ก็คือถ้าเกิดเล่นเนี่ยเข้ามาเล่นเนี่ยแค่หนึ่งดาวหรือว่าไม่ได้เลยเนี่ย เราก็ได้ยี่สิบเพชรแน่นอนครับการันตีได้ยี่สิบนะแล้วก็พอเราได้สองดาวเนี่ยเราก็จะได้สามสิบเพชรนะครับรวมกันเนี่ยก็จะเป็นห้าสิบเพชรนะครับอ่ะแน่ๆละถ้าเราได้สองดาวคือห้าสิบเพชรแน่นอน แล้วก็สามดาวครับสามดาวเนี่ยจะได้อีกห้าสิบเพชรรวมทั้งหมดนี่นะฮะจะเป็นหนึ่งร้อยเพชรนะครับซึ่ง การที่เราจะได้สามดาวตรงนี้นะครับคือตัวละครของเรานะครับคุกกี้ของเราแต่ละตัวเนี่ยจะต้องไม่แตกสลายหรือว่าตายลงไปนะครับก็คือทุกตัวเนี่ยต้องอยู่ครบนะแต่ว่าถ้าเลือดน้อยอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะแค่ขอให้อยู่ครบแค่นั้นพอครับเราจะได้สามดาวนะ อ่าแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือนี่ครับ ตัวนี้นะครับเรื่องราวอาณาจักรนะครับนี่ตัวนี้เราจะได้เพชรด้วยนะครับอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันได้ทุกครั้งหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้สังเกตไงผมกดรับรางวัลรับรางวัลไปอย่างเดียวนะครับ มันน่าจะได้ทุกครั้งนะแค่กดรับรางวัลไปครับแล้วก็ลองคุยกับนี่อ่ามันสุ่มนะมันสุ่มครั้งครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เพชรเหมือนกันนะครับ เออก็ลองดูนะเพื่อนๆนี่นะตัวนี้เลยครับ คุกกี้ผู้กล้าหาญนะฮะอ่ามันก็จะได้ตัวนี้มา พวก quest ตรงนี้นะครับก็ลองลองดูนะว่ารางวัลที่เราจะได้เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เคลียร์สามทับสิบแปดนะครับฐานทัพแปะกล้วยนะฮะ <laughs> ชื่อสนากินเลยประมาณนี้ฮะสำหรับวิธีนี้นะฮะวิธีการหาเพชรก็มีประมาณนี้นะครับหลักๆแล้วนะ อ่าส่วนอื่นเนี่ยผมอาจจะมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันได้จากตรงไหนได้อีกนะ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้หรือว่า อยากจะแบ่งปันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะหรือจะอาจจะนำมาทำคลิปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เครดิตด้วยนะครับอ่าก็จะช่วยกัน ในการเล่นเกมให้มันแบบว่าสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับจะได้เหมือนแบบไม่เล่นคนเดียวไง โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะฮะยังไงนะครับเพื่อนๆก็คนละนิดคนละหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเพื่อ เพื่อนๆที่กดเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอันเนี้ยมันทำได้หรือไม่ได้เนี่ยแต่ว่ามีเพื่อนๆคนอื่นนะมาบอกเนี่ยผมก็จะเอามาทำคลิปหรือว่าก็ปักหมุดให้ในคอมเมนต์นะเพื่อนๆก็ลองมาอ่านกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ